ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นความวุ่นวาย เสียงระเบิดดังอยู่ไกลๆ กลิ่นควันยังคงลอยคลุ้งในอากาศ หมอรินรดาเพิ่งมาถึงฐานแพทย์สนามได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็ต้องผ่าตัดแผลเปิด กลางเต็นท์ผ้าใบ ข้างเธอคือบุรุษพยาบาลที่ไม่รู้จักชื่อ เขายื่นมีดผ่าตัดให้อย่างมั่นคง คุณไม่กลัวเหรอ เธอถามตอนเสี้ยววินาที เขายิ้มจางๆ ผมกลัวครับ แต่กลัวคนไข้ไม่รอดมากกว่า ไม่มีเวลาให้ถามต่อ เพราะเด็กหญิงคนถัดไปกำลังร้องไห้จ้า และเขาก็เดินไปประคองอย่างใจเย็น แค่ไม่กี่นาที เธอก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ตอนที่ 2 เราอยู่รอดมาได้เพราะเป็นทีมเดียวกัน ฝนตกทั้งคืน เต็นท์หลายหลังถูกน้ำซัดจนล้ม เธอป่วยเป็นไข้ หนาวสั่นจนลุกไม่ขึ้น เสียงพูดเบาๆข้างหูทำให้เธอลืมตา คุณต้องพัก เดี๋ยวผมเฝ้าเต็นท์ให้ เขานั่งเฝ้าทั้งคืน ในมือถือตะเกียงไว้แนบอก วันต่อมา พวกเขาต้องช่วยหญิงชรานอนหมดสติกลางดินโคลน ไม่มีเวลาแยกว่าใครเป็นหมอ ใครเป็นพยาบาล มีแต่คำว่าช่วยกันให้รอด เธอเงยหน้ามองเขาตอนจัดกล่องยา ขอบคุณนะ เขาไม่ตอบ แต่ยิ้มอย่างอ่อนโยน และในใจเธอเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่ได้แค่ช่วยคนไข้ แต่กำลังรักษาหัวใจเธอด้วย
ตอนที่ 3 ภารกิจที่เปลี่ยนหัวใจ เด็กชายวัย9ขวบ ตอนที่ 3 ภารกิจที่เปลี่ยนหัวใจ เด็กชายวัย9ขวบ บาดเจ็บสาหัสจากเศษโลหะ ไม่มีห้องผ่าตัด ไม่มีอุปกรณ์ทันสมัย เธอใช้ที่คีบหยิบเศษเหล็กออกจากต้นขาเด็ก เขาคอยส่งเครื่องมือมาให้ทีละชิ้น ไม่มีคำพูดหวาน ไม่มีดนตรีประกอบ แต่ในตอนที่มือเธอสั่น เขาวางมือทับลงบนหลังมือเธอแล้วกระซิบ เราทำได้ ตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะมือเขาอุ่น หรือหัวใจเธอเต้นแรง แต่ภาพเขาที่นั่งข้างเธอในเต็นท์ผ่าตัดเล็กๆนั้น กลายเป็นภาพที่เธอไม่มีวันลืม ในค่ำคืนหนึ่ง ก่อนภารกิจจะจบ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว เธอนั่งข้างเขานอกเต็นท์เงียบอยู่นานก่อนจะพูด คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าเราเจอกันในเมือง เราจะยังเป็นเพื่อนร่วมทีมอยู่ไหม เขาไม่ตอบ แต่ยื่นกล่องยาดมเล็กๆ ที่เธอทำหล่นวันแรก ผมเก็บไว้ตั้งแต่วันนั้น ไม่รู้ทำไม เธอรับมา มือแตะกันเพียงเสี้ยววินาที แต่หัวใจเหมือนหยุดเต้นไปนาน เขายิ้มแล้วพูดเบาๆว่า บางความรู้สึกไม่ต้องมีชื่อเรียกก็เข้าใจกันได้ ตอนที่ 4 ลาจากโดยไม่มีคำลา เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นเป็นจังหวะ ภารกิจจบแล้ว เธอแบกกระเป๋าขึ้นไปช้าๆ เขายืนอยู่ข้างล่าง ไม่ได้พูดอะไร ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีสัญญา แค่ยิ้มบางๆ ให้กันในระยะไกล ในมือเขามีผ้าขาวพันแผลที่เธอเคยใช้ เธอมองผ่านน้ำตา กลั้นใจบอกลาคำหนึ่งในใจ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ใบพัดหมุนแรงขึ้น และภาพของเขาก็ค่อยๆเลือนหาย แต่ในหัวใจเธอ ภาพนั้นยังชัดเจน
ตอนที่ 5 โลกเดิมที่เราต่างอยู่คนละฝั่ง กลับมาสู่โลกจริง เธอกลายเป็นหมอชื่อดังที่มีบทสัมภาษณ์ลงนิตยสาร เขากลับไปประจำรพสตเงียบๆในชนบท วันหนึ่ง เธอเจอเขาในงานอบรมวิชาการ เขานั่งหลังห้อง เธออยู่บนเวที ไม่มีใครจำเขาได้ แต่เธอจำได้ทุกอย่าง และเธอรู้ ความเป็นฮีโร่ในสนามรบ ไม่มีใบประกาศรับรอง แต่เธออยากให้โลกนี้รู้จักเขา แบบที่เธอเคยเห็น ตอนที่ 6 คุณไม่มีวันเข้าใจคนอย่างผมหรอก เธอพยายามติดต่อเขา เสนองานในเมือง เขากลับปฏิเสธ เธอไม่เข้าใจ คุณเก่งนะ คุณควรอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ เขาตอบด้วยสายตาเรียบเฉย ที่ไหนเรียกว่าดีครับ ที่คนแบบผมต้องก้มหัวก่อนเข้าห้อง เธอพูดไม่ออก เขาไม่เสียงดัง ไม่ต่อว่า แค่พูดเบาๆก่อนจะเดินจากไป คุณอยู่ในโลกที่ผมเข้าไม่ถึงหรอกหมอ เราแค่เดินร่วมทางกันชั่วคราวในสนามรบเท่านั้นเอง ตอนที่ 7 ถ้าใจยังจำวันนั้น เรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่ไหม ฤดูฝนผ่านไป เธอมาถึงรพสตของเขาโดยไม่บอกล่วงหน้า เขากำลังสอนเด็กๆล้างแผล กลางลานดิน พอเขาเห็นเธอ เขาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มจางๆ ขอบคุณที่กลับมา หมอริน เธอนั่งลงข้างเขาโดยไม่ถามอะไรอีก ไม่มีความหรูหรา ไม่มีเครื่องปรับอากาศ แต่ลมเย็นๆที่พัดมาในตอนนั้นทำให้เธอรู้ว่า บางที ความรักก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่ยังมีเขาอยู่ในชีวิต ก็พอ เขายิ้มให้เธอพร้อมพูดเบาๆว่า ผมอาจไม่เคยมีชื่อในระบบ แต่ในที่แบบนี้ ผมรู้ว่าผมมีความหมาย